สวัสดีครับ ตอนนี้ จะมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอาการไฟสั่นนะครับ เมื่อติดตั้งไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ จะอธิบายให้เข้าใจเป็นฉากๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาดูกัน การติดตั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ที่ที่เป็นรถลูกแก้วสมัยเนี้ย มันจะยึดเข้าตรงรุ่นกับรถทุกรุ่นนะครับ เป็นหลักยกเว้น บางรุ่นที่ต้องติดตั้งอีกแบบนะครับ อันนี้ก็คือทั่วไปนะครับโคม reflect ธรรมดา เกลียวตัวนี้ ขันแน่นแล้วเราจะต้องทาน้ำยากันคายนะครับ เพื่อให้มันล็อกตายตัวไม่ให้มันคายได้ เพราะอนาคตความร้อนความเย็นอะไรมาอาจจะทำให้โลหะพวกเนี้ยยืดหดหรือแตกได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราขันแน่นแล้ว เนี่ยครับ เราก็ดูจุดยึดทุกคันนะครับ ว่ามันแข็งแรงดีไหม อ่า แล้วเดี๋ยวเวลาเราไปใส่นะครับ ถ้ารอบเครื่องยนต์มันเดินสะดุดนะครับ ไฟมันก็สั่นแน่นอนต่อให้เราทำแน่นแค่ไหนนะครับ บางร้านแก้โดยใช้หาอะไรมาลองตรงนี้นะครับ ให้มันนิ่ง อ่า แต่มันจะตลกไหมถ้าเราหาอะไรมายัดโคมไว้เนาะ มันก็ไม่ควรใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะให้ลูกค้าพิสูจน์นะ ว่าที่ผมยึดเนี่ย แน่นจริงไหม อ่า แบงค์ไปเรียกลูกค้ามาหน่อย เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะครับ เจ้าของรถคันเนี้ยที่ทำกับผมวันเนี้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสองป่ะ ยี่สิบสามเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ เดือน กันยา อ่า คิวแรกนะครับของที่ร้าน เดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจสอบหน่อย พี่ลองลองดูหน่อยว่ายึดแน่นไหม นะแล้วข้างนู้นมาด้วยแป๊บนึง ให้ลูกค้าเช็คสองข้าง อันนี้คือยังไม่ได้พอกกาวนะ เดี๋ยวมันจะพอกกาวกันตัวนี้คลายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพี่ลองเช็คดูหน่อยว่าแน่นดีไหมลองลองจับบิดดูก็ได้ ตอนนี้ยังบิดได้อยู่ ความรู้สึกพี่คือแน่นไหม แน่นนะพี่เนาะ อ่า เดี๋ยวพี่ลองดูข้างซ้ายด้วย กระบะมันจะชอบสั่นข้างซ้าย เดี๋ยวพี่ลองเช็คว่าแน่นไหม ดูด้านหลัง <coughs> ครับ เหมือนกัน แน่นเหมือนกันเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ทากาวแล้ว ถ้ากาวทากาวจะแน่นกว่านี้อีก โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวจะให้พี่มาดูอีกทีว่า มันสั่น โอเค เดี๋ยวลองรอดูนะครับ เดี๋ยวเอาไปติดตั้งหน้ารถก่อน มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ลูกค้าเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันติดตั้งแน่นแข็งแรง มันยังสั่นอยู่ไหม ข้างซ้ายนะ ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ นี่ครับ สั่นแต่มันสั่นน้อย เพราะว่าตัวนี้มันเป็น แอล อี ดี เกรดสูงกว่า ชิป iPhone มันจะมีการสั่นนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู ลูกค้ามาดูหน่อยพี่ สั่นไหมข้างนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้ายืนยัน สั่นอยู่นะครับ เนี่ย ดูนะ ให้ลูกค้าดู ไฟสั่นไหมพี่ลองดู สั่นใช่ไหม อ่า เมื่อกี้เดี๋ยวพี่ลองเช็คความแข็งแรงดู คือเขาบอกว่าช่างติดตั้งไม่ดี ติดตั้งหลวมลูกแก้วหลุด อันนี้กำลังใส่กันสดๆเลย เนี่ย โคมแข็งแรงใช่ไหม เนี่ย ยึดแข็งแรงเอามือดึงไม่ออกด้วยนะ ไม่มีขาหักไม่มีขาหลุด เป็นที่น้ำหนักตัว Biled ด้วย นะครับ ตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่ อ่าเร่งรอบเครื่องให้นิ่งหน่อย อ่า ตอนนี้รอบเครื่องเดินอยู่นะครับ อ่าปล่อยเลย อ่า พอรอบไม่นิ่ง สั่นเหมือนเดิม นะครับ ข้างซ้ายจะสั่นชัดกว่าข้างขวา และข้างขวามองไม่ค่อยออกเลยว่าสั่นใช่ไหมถ้าเป็นหลอดเดิมฮาโลเจนมันจะดูไม่ออกเพราะมันไม่ได้สว่าง อันนี้พอไฟมันสว่างกว่าเดิมมันแบ่งช่องระหว่างความสว่างกับความมืดมันเลยเห็นชัด เนี่ย ให้พี่เจ้าของรถยืนยันว่า ไม่ใช่ติดตั้งไม่ดี นี่เรามาดูลูกแก้วสามแบบ อันนี้คือที่เป็นประเด็นอยู่คือ Biled เกรดต่ำมันทำมาจากเหล็กตัวเคสมันนะครับ อันนี้คือลูกแก้ว Bixenon ที่ว่าติดแล้วไม่ค่อยสั่นหรือสั่นน้อย เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แล้วมีขนาดเล็กกว่า Biled เห็นไหม ระยะ สั้นกว่า ส่วนตัวเนี้ยที่พี่ติดตั้งไปอ่ะ Biled เกรดสูงมันทำจากอลูมิเนียม มันเลยไม่มีน้ำหนักเท่ากับตัวถูก ความสั่นมันเลยสั่นเจอน้อยกว่า เนี่ย Biled เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นอลูมิเนียม เนี่ย เวลาเราจอดรถนิ่งๆ มันจะสั่น เวลาเรากระแทกขูดถนนไม่เรียบมันก็จะสั่นตามแรงสะท้านของรถ ขอรอบเดินเบาอีกทีนึง เอ้ยไม่ใช่เดินเร่งเครื่องอ่ะ อ่านี่เร่งเครื่อง นิ่งเลยเห็นไหม รอบเครื่องยนต์เดินนิ่งอ่ะปล่อยคันเร่ง สั่นเหมือนเดิม เราเอามือเอามือจับไอ้ตุ๊กตุ่นนี้ก็ได้นะรู้สึกเลย เห็นไหมดูเสาเนี่ย เสาก็สั่น อันนี้ก็สั่น จับตรงเนี้ย รู้หมดดูน้ำไอ้นี่มันยังกระเพื่อมเลยเห็นไหม <laughs> จะได้หมดความสงสัยว่าช่างติดตั้งไม่ดีหรือเปล่า เนาะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวฝากไปดูกันด้วยนะครับ จะได้เลิกคอรหากันว่าช่าง ปัดความรับผิดชอบเนาะ แต่บางร้านอ่ะเขาก็ใช้วิธีหาอะไรมายัดไว้ใต้เนี่ย มันก็ยังสั่นอยู่เห็นไหม เนี่ยเอามือเอามือค้ำเอามือค้ำไว้ใต้โคมเนี่ย มันไม่เหมือน Bixenon Bixenon มันยัง หาอะไรดึงสายไฟหลอดได้ให้มาช่วยจับ แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันต่างกันเรื่องน้ำหนักด้วย อันนี้ก็ยึดแข็งแรงหมด มันก็ยังสั่น เนี่ย ถ้าเรามือจับบริเวณนี้มันจะสั่นหนัก รู้สึกได้หมดเลย วีโก้แชมป์นะจะเป็นข้างซ้ายเป็นหลัก รถเก๋งจะไม่มีปัญหาสั่นนะ เพราะเครื่องยนต์เบนซินมันเดินเรียบกว่า ครับ ดีแล้วลูกค้ามาทำวันนี้พอดีเลย เลยเป็นพยานให้ผมได้ นี่นะครับ เจ้าของเจ้าของรถ แต่ผมจะไม่ถ่ายหน้าเขาแล้ว เจ้าของรถ พิสูจน์กับผมแล้ว แข็งแรงดี แต่ไฟยังสั่น รอบเดินดี ไฟจะนิ่ง โอเค เรียบร้อยตั้งไฟเลย